สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีนก สวัสดีครับ
A O B.
ค่ะ
Please don't talk to me.
สวัสดีครับ ไปดีกว่า นกก็เมินเราอะ <laughs> คนก็เมินเราอะ แต่คนก็พูดเยอะนะ
เอาเซิร์ฟเติมเลยนะ
เนี่ยอะไรผ่านหน้าหัวไปไปไป โอ้ยนู่นนก
เดี๋ยว บ้า
สวัสดีครับ ขึ้นไปอยู่ได้ยังไงอยู่วะน่ะ ซนยัง ไอตัวนี้ช่วยได้ไหมไม่ได้เฮ้ยเฮ้ย เออโอ้ยทะลุเอ้า ทะลุได้ ว้าว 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 ว้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ฝั่งโน้น
จำครับจำนี้ไว้นะครับทุกคนความสำเร็จอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่น
เอ้า
ไป
เอียงวะ
เฮ้ยคุณต้องยืนอยู่เฉยๆแป๊บนึงเว้ยประมาณ3 วิแล้วคุณก็กระโดดขึ้น
ผมออกมาได้
ชมพี่ต้องใช้
จิตวิญญาณ
พี่ต้องใช้เทคนิคผมแล้วแหละพี่
โอ้ยจุบ
โอเคเยี่ยมหัวขึ้นไปแล้ว
คุณ
ล่วงอ่ะล่วงอ่ะ ฉลามขอขึ้นหัวหน่อย
มีอะไรเล่นกันบ้าง
เยี่ยมหัวผมก็ได้นะแต่ผมเปลี่ยน
โอ้
เอาเยี่ยมหัวขึ้นไปเลย
แล้วทำไมต้องเป็นกล้วย
สูงดีไง
ฉลามในตัวสูงอ่ะขอเหยียบไหม
แล้ว
อ่ะ
ไม่มีอะไรทำแล้วค่ะเราหมด
ฟังแล้วค่ะ
อีกแล้วว่า
ประโยชน์
ล่วงอ่ะ
ไม่มีอะไรทำงานเนี่ย
ล่วง นี่ไง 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 ครับขอตัวต่อขอตัวหน่อยเอ๊ะ ขอบคุณครับ เอ๊ะยืนประจำอยู่นี่แหละ เฮ้ยเดี๋ยว สัตว์เลี้ยงใครมันไปอยู่ตรงนั้นวะน่ะ สัตว์เลี้ยงใครมันไปอยู่ข้างนอกวะน่ะ น่ารักจัง แล้วกูมาอยู่ทำไมวะ เอ้านก นก นาย
Speak English.
นายออกไปได้ยังไงอะนก
No. Speak English. ช่วยผมด้วยครับผมสงสารครับ
เอ้า นกนายไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง
ได้
อ๋อ
Yes, you can.
โอ้ยเดี๋ยวไปช่วยก่อนไอชิบหาย
I can.
นกติด
มึงพูดไทยได้ไอ้ห่า
Speak English อ่า shit อ่ะ
เป็นลูกครึ่งนะคะ
ทะลุอ่ะ มันทะลุอ่ะโอ้ย
เออต้องลุกขึ้น พอได้หน่อย
แป๊บนึง
อย่าบอกว่าอยู่ไอ้นั้นสิ
ไอ้นกตัวนั้นหายไปละ น่าจะออกมาได้แล้วมั้ง
มันต้องพูดไม่ผิดเลยได้อยู่ที่
บวกขึ้นนำ
สวัสดีครับ
บอกไม่สามารถใช้ได้หมายความว่าอะไร
สวัสดีครับผม
I talk Thai. No, I talk about Thai.
Hi
พูดให้มันชัดๆหน่อยสิ
Yeah, I talk Thai.
Hi
ฉันสามารถพูดไทยได้ อยู่ไทยมาตั้งแต่เกิดค่ะ
อ๋อค่ะ
You can speak command.
แคนหรือว่าแคน
น่ารัก อุ้ยหัวขาวไม่ใช่
เขาพูดไม่ชัดอะ
ซัด
Speak command command.
อะไรคือพูดไม่ซัดวะ
No.
อะไรคอมเมนต์
I am Russia.
ฮะ
รัสเซีย
คนรัสเซียเนี่ย
My name is ผู้ช่วย
What is name you? เขาชื่ออะไรอะรัสเซีย
คนรัสเซียเหรอ
อาเทีย
รัสเซียเว้ย
ไม่เขาไม่ดี
It's no word.
เขาพูดไม่
มีโซ่ไหม
I talk about it. It's not good. Russia. Hello? What?
มีใครเป็นโซ่ไหมครับมีใครเป็นโซ่ไหม
Your name? What's your name?
M S
What's your name?
My name
What's your name?
ฮะ
M S me.
My name is จะพูดแทรกมันพูดแทรกอ่ะ
Is me.
มีน
Yes, that is my name.
อ๋อมีน Nice to meet you มีน
One more, one more, one more chance, one more chance. Yes.
อังกฤษจริงไหมนี่
Please.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
You too.
Yeah.
อหย่างวะ
Yes. See you.
What's your
See you again. Goodbye.
See you. See you too.
บาย บาย งงเว้ย ฟังไม่รู้เรื่อง อุ้ย น้ำนี้ไม่เลอะหรือว่าน้ำแข็งวะ นี่จะ
Hello.
ดี
Hello.
ฮัลโหล นกมึงเลิกทำอย่าง
What's the
ฮะ นกมึงเลิกทำแบบกันได้แล้ว คอมึงเบี้ยวมึงรู้ตัวไหม อ่ะย่ออ่ะ
Hello.
ครับผม
อย่างนี้
คุณพูดชัดๆหน่อยได้ไหมครับผมฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง เสียงมันขาดอ่ะผมขอโทษอ่ะ
ได้ยินไหมคะผมเป็นคนไทย
อ๋อครับได้ยินแล้วครับ
คนไทยให้ย่อก็ได้ค่ะ
ฮะ
You speak
ฮะ อะไรนะ Goodbye ฮะ เอาครับผมเนาะ เอ้า เสียงมันขาดอ่ะฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ ขอโทษครับเจ้านกน้อย ขอโทษครับนก ขอโทษผมขอโทษ เนี่ยโกชูด ไปที่อื่นดีกว่ามั้ง ไปไหนดีวะ ไอ้ที่ที่มันจะอ้าวเชี่ย